อ้าววันนี้อากาศดีมากเลยต้องเต้นกันหน่อยเต้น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 เมื่อไหร่ผู้คุมจะมาแล้ววะเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะพวกมันก็อยู่ดีนี่หว่า
สวัสดีครับผู้คุมตอนนี้ผมหิวแล้วเอาข้าวมาให้ผมกินทีผมหิวมาก
เจ้ย เออถ้างั้นก็เอาปลาไปกินซะ
อ่าฉันได้ปลามาสองตัวด้วยวันนี้นายออกไปนะเจ้าแดง ส่วนตัวฉันจะกินปลาอยู่ตรงนี้จะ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 
เฮ้ออะไรเนี่ยนี่มันปลาอย่างนั้นเหรอ อืมกินไม่น่ากินเลย นี่ผู้คุม
อะไรเหรอเจ้าแดง
คือว่าผู้คุมผมไม่ชอบกินปลาเอาอย่างอื่นมาให้ผมแทนอย่างเช่นแครอทน่ะ
เฮ้ยจะกินอะไรก็กินไปสิ งั้นฉันไม่มีอะไรหรอกเอานี่ไปกินแทน
อะไรนี่นี่มันก้างปลานี่
โอ้โหใช่แล้วคิดขึ้นมาสิ
ฉันบอกว่าฉันจะเอาแครอทนี่
ว้าว
นี่แกลองกินก้างปลาไปดูสิคนอื่นจะกินได้ไหม
หน่อยนี่แก แกทำร้ายผู้คุมอย่างนั้นเหรอเฮีย เดี๋ยวก่อนนะทำไมมันนิ่งแบบนั้น
แกทำอะไรกับฉันแกทำอะไรกับฉันฮะ
โอ้ยใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน
ฉันบอกแล้วไงว่าฉันจะเอาแครอทเฮ้ยฉันจะฆ่าแกฉันจะฆ่าแกเฮ้ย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 เอาแครอทมา
ตายเนี่ยตายเนี่ยตายเนี่ย
เฮ้อได้กินสักทีนะแครอทร้อนๆจากเตาอบ
นี่ฉันเป็นเบนักโทษหรือเปล่าวะเนี่ย
งำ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 อากาศดีจังเลยนะวันนี้เนี่ยเฮ้อ
เออเออเออใครก็ได้ช่วยฉันด้วย